สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ในรายการ
ซุปตาเวลานอก
ค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ The Racket Club ค่ะ
ครับผมเรามาในธีม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีรีต่อใจครับผม แล้วแขกรับเชิญนะครับไม่ได้มีแค่เราสองคนครับรับรองเลยว่าที่เหลือเนี่ย คุณว่าไงทุกคนนะ
พูดเก่งมี skill มีทักษะ ทักษะกีฬาเหรอ ไม่ใช่ทักษะการขิงค่ะ
นี่ก็ต้องรอดูว่ามีใครบ้างครับผมไปเจอกันครับ
วันนี้บูมรามเก้าขอนัดท้าสิทธิ์รุ่นน้องเหล่าลานเทนี่มาดูกันใครจะเป็นแชมเปี้ยนสำหรับวันนี้นะคะ
เฮ้ย สวัสดีครับผมจ๊อบทัชพลครับ
วันนี้มาพบกับ Enjoy Yo
ผมเฟิร์สธนดรอุ้ยผมเฟิร์สธนดา
พีพีนี่แหละชื่อสอยดาวเป็นลูกสาวแม่สีนวลเฮ้เอาเฮ้เฮ้โกเออ
ครับผมริวครับจากสามทหารแมวครับผม เจอกัน
กีฬาสีซุปตาเวลานอกฉลอง ห้าสิบสาม ปีช่อง สาม ทั้งทีต้องจัดเต็มกันหน่อยแบ่งทีมสีดำฝั่งผู้ชายทีมสีขาวฝั่งผู้หญิงแข่งกีฬา สาม ประเภทฟุตซอล โอ เอ็กซ์ ปิงปองปีนผาใบ้คำทีมชนะมีสิทธิ์ลงโทษทีมแพ้แบบไหนก็ได้ตามที่ต้องการ
ไม่ปิงปองพี่บอกพี่ไม่ชอบเก็บลูก ฟุตซอลพี่เอาฟุตซอลกันพี่เตะยืนเตะเฉย
ปิงปองแล้วกันอ่ะก็เหลืออันเดียวก็ปีนผาค่ะ
โอเคเราตามนั้นพูดเลยนะมีทีมเก่งกับทีมโกเราคือทีมโก ก็จะดูว่าสุภาพบุรุษลูกผู้ชายของช่องสามเนี่ยเขาจะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเหมือนที่พวกเรามีไหม
เว่ยเซาริว ข้าก็รู้ว่าเจ้าเก่งปิงปอง
ข้าก็รู้ว่าเจ้าเก่งฟุตบอล
เพราะฉะนั้นข้าจะตีปิงปอง
แล้วข้าก็จะปีนเขา
คือทีมเราอ่ะมีทั้งนักบอล นักปิงปองนักเลง
จะให้ทีมนี้สนุกอ่ะเราต้องอ่อนให้ป่าวะคุณไม่รู้ใช่แล้วว่ารายการนี้ลงโทษโหด
ฟุตซอล โอ เอ็กซ์ เตะลูกบอลให้ลูกโป่งแตกแล้วนำตัวอักษร O หรือ X ไปติดใครเรียงเป็นแนวตรงหรือแนวทะแยงต่อกันสามอันได้ก่อนชนะ
พวกคุณต้องให้เราเตะก่อน
อ่า
อันนี้คือทีมขาว
ใช่
อยากให้โดนตรงไหนบอกมา
ถือไหมครับถือไหมครับ
อยากให้โดนตรงไหน
เอาให้โดนก่อน
เอาให้โดนก่อนพี่บุ๋ม
ไปแล้วนะ
ปี๊ดปี๊ด ปัง
บอกแล้วว่าสีขาวอ่ะไม่นับ
สอง เขาให้ลงเขาให้ลงไปเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
เอาเหรอ
อ่ะต่อไป Enjoy
เอานี่เอาเอาจริงยัง
จริงแล้ว
เอาจริงแล้วนะ
ห้าสี่สามสองไป
ไอ้ริวต้องเอาเหลืองก่อนเลยริวต้องเอาเหลืองก่อน
พี่พี่เอาสีเหลือง สีเหลือง ไม่ต้องพูด พี่พี่สู้เขา
ว้ายว้ายไอ้ริวเร็ว ไอ้แล้ว
เอางี้พี่ปูมากผมพูดเลยกำแพง
แปะเบาๆแปะเบาๆเฟิร์สแปะเบาๆ โอ้โห ถือว่าแตกไหม ถือว่าแตก
หนูจะปกป้องพี่ตัวเอง โลกมันเป่าลูกโป่งอ่ะ
จอยจอยจอย
จอยแล้ว สะกิดนิดเดียวสะกิดนิดเดียว
จอยโหดจัด ไอ้ริวมาริวเร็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 ว ไอ้ริวตั้ง
ทางเราประชุมกันแล้ว ทางเราประชุมกันแล้วเพื่อความเสมอภาคเราให้ยิงลูกโทษ
ยิงลูกโทษ
ทีมเราอ่ะจะส่ง ให้น้องๆเนี่ยเตะแล้วคุณอ่ะไปเป็นโกส่วนเวลาคุณเตะเราให้ทีมงานแมนๆมาเป็นโก คุณต้องเตะให้เข้าคุณคิดดูถ้าคุณเตะโดนทีมงานคุณอาจจะไม่มีงานอีกเลย และประตูนัดแรกวันนี้ เราก็ส่งตัวแทนมาคือคุณเฟิร์ส
ไปไหน
เฟิร์ส ไม่เข้าแอดแอด เอนจอยน่ากลัวมากเลยอะ ไม่
มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด เฮ้ย นี่ริวขอโทษล่วงหน้าแล้วนะพี่
ไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นพีพีเตะผมไม่เป็นโกผมยืนยืนดูเลย
เต็มข้อเต็มข้อใส่หน้า
เดี๋ยวนะ จ๊อบจ๊อบพี่เขาไม่ได้ดูลูกด้วยเขายืนหันไปมองกล้องอยู่
โอ้โห อุตส่าห์เหลี่ยมแล้วด้วยอ่ะ
พี่จ๊อบจำวันนั้นที่เราถ่ายกันได้ปะ ถ้าไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะพี่เอนจอยแต่โดนหน้าพี่เฟิร์สได้ เอ้ยล้อเล่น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 
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเนี่ย
จ๊อบมีอะไรอยากจะพูด
ไม่เฟิร์สเตะแล้ว พี่พร้อม
วางออกแล้วนะล่าสุด
ค่ะและตอนนี้ได้ถึงเวลาแล้วกับเกมที่สองอ่ะมา
เพราะฉะนั้นตัวแทนทั้งสองฝั่งยืนเลยค่ะ โอเคถ้าพร้อมเริ่ม
โอ้เฟิร์สเสิร์ฟแบบ
เฮ้ยเอนจอยรับได้ เอนจอยรับได้
เอนจอยรับได้
พอได้พอได้เพราะว่าเราตีตก
ซ้อมซ้อม
ซ้อม
ว่าไม่กี้ไม่รู้กัน
ใช่ไม่กี้ไม่กี้
อันนี้คือเอาจริงยัง
เอาจริงแล้ว
เอาตีคนซ้ำได้
เฮ้ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่แล้วแต้มแรกที่พวกผมได้อะ
ไม่นะ
เอาพอ
ไม่ไม่ต้องให้เขาก่อนให้เขาก่อน ถือว่าเป็นการให้คะแนนเขาก่อน
พี่เฟิร์สไปพี่จอยพี่จอยพี่จอย
จอยมันเอาเรื่องอ่ะ จอยมันเอาจัด จอยมันเก่งนะเว้ย ไอ้ ไอ้เร็วไอ้เร็วไอ้เร็ว ไอ้เร็ว match point แล้ว
เก้าเจ็ด
ไอ้เร็ว match point แล้วเร็ว งั้นต้องเปลี่ยนตัว
ไม่ไม่ไม่คือไอ้จังหวะเมื่อกี้คือตีโดนขอบไม้มันเกิดขึ้นได้น้อยมากเลยนะ
ไม่ไม่มันเป็นข้ออ้างริวไม่ได้คือไม่ได้แพ้คือแพ้
เราจะเข้าสู่เกมสุดท้ายซึ่งเป็นเกมที่วัดพลังและความเร็วก็คือปีนผานะคะ
ปีนผาริวเขาเสียสละตัวเองแล้วเขาบอกว่าเขาจะขึ้นบนยอด ถ้าขึ้นไม่แตะ top ยอด เขาจะแบบว่าไม่ลงมาแล้วก็จะไม่รับงาน
ไม่ลงมาด้วย
แล้วก็จะไม่รับงานในวงการอีกเลยเพราะเขาไปทางสายกีฬา
โอ้โหนายมันแน่นอนสุดๆเลยริวสุดยอดมากน้องชาย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไป
เดี๋ยวเรา move ตัวเองไปโซนปีนผา
ไปเจอปีนผาครับ
จ๊อบ รอบที่สี่แล้วนะ
สี่หรือห้า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
วันนี้คือผมเป็นเจ้าของรายการพวกนี้คือแขกรับเชิญ
อ่างั้นแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
สวัสดีนะครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาร์เวลานอกนะครับก็นี่น้องๆผมนะครับวันนี้ไอไอเฟิร์ส
บ้านอยู่แถวแถวบ้านเดียวกัน
แถวบ้านเดียวกันไอเฟิร์ส
ครับผม
แล้วก็อยู่แล้ว ข้ามมา อันนี้นางเอกโชว์ผมนะฮะ คือ เปลี่ยนไปเยอะ สี่ห้าไม่รู้ ห้าแล้ว
ใช่นั่นนะเป็นสองเทป
ช่องมีไหม
ไม่ไอ้ที่เราไปหามาเป็นสองมาเป็นสองอาทิตย์
ที่มีเล่นเกมช่อง
สองอาทิตย์
ไม่
อันนี้คือห้า
เฮ้ยแต่หนูเคยไปรับเชิญตามเวลานอกของ
นี่คุณมารายการผม
เอาไม่นะ
จอบจอบจอบเวลานอกอยู่พอ
ทำไมแม่รักลูกแค่คนเดียวอ่ะ โถไอ้
บอกว่าไว้เจอกันใหม่ในรายการ
ไว้เจอกันใหม่รายการ เกมหน้า
ไม่ไอ้ตัวใส่ชุดขาวมาเลยอ๋อเปลี่ยนแล้วอ๋อเปลี่ยนแล้วด้วย
โกง
เขารู้หมดเลย
แค่นั้น
แต่ปิงปองเล่นสองคนนะ
ปิงปองเล่นสองคน
ก็
ใครก็ได้
ที่ไม่ใช่
เดี๋ยวส่งตัวแทนออกไป
ที่ไม่ใช่ริวอ่ะไอ้ริวมันตีปิงปองเก่งมาก
เดี๋ยว ปิงปิงปองต้องห้ามริวเล่น
ใช่
เราต้องขัดขามัน ถ้าริวได้เล่นริวโกง
คือไม่หรือว่าเราอ่ะควรบอกอย่างนี้ว่าเกมเนี้ยเร็วเล่นดิเร็วเร็วเล่นเร็วเล่นก็คือต้องให้เร็วออกมาก่อนสักเกมหนึ่ง
แต่ว่ามันก็อาจจะเล่นซ้ำได้ไง
อ๋อเลือกซ้ำได้
เราก็เชียร์บอกว่าเฮ้ยพี่เฟิร์นยังไม่ได้เล่นเลยพี่จ๊อบยังไม่ได้เล่นเลย
แล้วริวมันจะเชื่อเหรอริวมันเก่งกีฬาแค่นั้นอ่ะที่เหลือกีฬากีฬาอื่นริวมันไม่เก่งริวเก่งแต่
นี่เราไม่ได้ปั๊บนะเนี่ยอุ้ย
เรื่องเรื่องเตะเนี่ยถนัด
ไม่ใช่แค่เตะบอลนะเนี่ยเตะ
เตะ
เตะลูก
เตะทีมอื่น
ได้หมด
เตะทีมอื่น
เพราะผมกลัวแบบว่าเราจะกินขาดเกินแล้วเทปนี้มันจะไม่สนุกเราต้องปิดตาข้างนึงด้วย
อ่ะงั้นเราปิดเลยสองข้างไหม
ไม่แต่ว่าทุกคนน่ะคือต้องเล่นทุกกีฬาใช่ไหมครับ
ใช่ อย่างฟุตซอลเราต้องเล่นทั้งหมดเลย
หรือว่าเราจะลองแบบตัดกำลังก่อนไหมให้เฟิร์สโดดลงไปให้เจ็บก่อน
อ่าเอาไหม
ไปงั้นเริ่มเลย
อ่ะอย่างฟุตซอลเราเล่นสามคน ส่วนปีนผาเล่นหนึ่งคน ปิงปองเล่นสองคน
ปีนผาผมส่งพี่จ๊อบไป ผมรู้พี่ปีนได้
ไอ้ริวเปล่าไอ้ปีนไปเฟิร์สปีนผาไง
เออพี่เฟิร์สปีนผาไง
ผมเตะบอล
เตะทุกคนอยู่แล้ว
ฟังไหม เวลาเขาพูดอะฟังไหมไม่ก็ตอนเขาปีนผาผมไปกินข้าวตามหลักตามศักดิ์แล้วคุณเป็นรุ่นพี่ในวงการผมนะ
ไม่ไม่หรือว่าคุณสองคนนะอยากอยากตีปองผมไปปีนเขา
ไม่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 เราต้องเอาในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่ในวงการ
ถ้าสมมติเตะตัวลูกโป่งกติกาจุดเตะใช่ไหมพวกผมต้องอ่อนให้คุณไหม
ไม่ต้อง
ให้ผมเตะปกติเลย
เราไม่ใช่ทีมเก่งเราทีมโกง เราพูดความจริงอยู่แล้ว
พี่บูมขออย่างเดียวอย่าโดนกล้อง
เอาให้พี่กี่ต้องแบบ
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าแตกปุ๊บอะก็จะเล่นไปเรื่อย
เอางี้แต่สีขาวไม่นับ
ๆทำไมสีขาวไม่นับ
ข้างหลังก็ไม่นับนะ
ไม่นับ
ขอลูกโป่งริว
ไปแล้วนะ
ปี๊บปี๊บ
เอาสีขาว
เหลือ ไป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 ทีมเขียนหน่อยสู้ๆไป เราจะพบความเขียนใจ
จอยจอยจอย
ไม่มันบอลไม่ได้
ไอ้ริวไอ้ริวเอ็กเอ็กเอาเอ็กไปเอ็กไป เอ็กไปเอ็กไป เอ็กเอ็ก
และที่สุดเกมนี้นะคะพวกเรานะคะสีขาวเป็นฝ่ายชนะ
ไม่ไม่เอางี้เอางี้ภูมิใจหรือเปล่า
ภูมิใจว่าทีมไหนทีมโกงเพราะเราทีมโกงอยู่แล้วเพราะว่ากติกาไม่ได้บอกว่าทีมไหนเตะแล้วจะโดนเอ็กหรือจะโดนโกงหนูภูมิใจมากที่หนูได้อยู่ทีมนี้ เร็วอย่าเรียกตัวเองว่านักกีฬาเลย
ทุกคนครับกล้องช่วยจับเยาวชนทีมชาติหน่อย
โหหล่อเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่หล่อนะ เหนื่อย
ไม่ไม่ใช่อะไรนะ แล้วปีนผา พี่ก็ส่งตัวแทนปีนอีกนะ
เอาพี่พี่เหรอ
พี่พี่เพราะว่าเขาเป็นคู่กับริวไง
มาดูว่าริวจะอ่อนให้หรือเปล่า
เราจะมาแยกคู่จิ้นในละครไม่ได้
คิดมาแล้ววางแผนมาแล้ว
เราวางแผนมาแล้ว พอริวบอกว่าริวปีนผา เฮ้ย พี่ก็อยากให้มี love scene บนยอดดอยเลย
นี่ถ้าพี่เด่นคุณมานะแต่ผมชงให้พี่เข้มๆเลย
สองลุมหนึ่งนั่นน่ะ
ริวเป็นนักกีฬา
อ๋อ
โอ้ยถ่ายตอนนี้หน่อย
เมื่อกี้กล่าวตายเลยนะ